วันนี้พาเที่ยวชมมาบริเวณรอบๆวัดอ่ะวันนี้ หลังจากที่สายลมและแสงแดดวันนี้เป็นใจมากเลยอากาศ อากาศก็เป็นใจมากเลยวันนี้อุณหภูมิติดลบอยู่ ที่ห้าองศา ห้าองศาห้าองศา วันนี้จะพาไปชม บริเวณด้านนอก พาไปชมบริเวณด้านนอก พาชม หิมะ เมื่อวานนี้ก็หิมะตกลมพัดลมเพ ลมพัดหิมะมา เวลาหิมะตกมาก็เจอลมเมื่อวานนี้ ก็จะเห็นทันทีเลย ตามเสา ที่แบกออกมานี่ก็คือหิมะ ตก ตกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเจอลมพัดลมเพ ลมพัดแรง นานๆได้เห็น ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆวันนี้ได้มีโอกาสเห็นดวงอาทิตย์ เห็นไหมที่มันเป็นสร้างปรากฏการณ์นี่ก็คือมีถังอยู่นี่ใบนี้มันก็อยู่อย่างนี้ลมพัดมาปุ๊บ หิมะมันก็จะเบาเหมือนกับเกลือมันก็จะลอยไป ไปกับลมเมื่อวานนี้ลมแรงมากเลย ลมพัดแรงมากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ลม ลมพัดถือว่าแรงนะเมื่อวานนี้หนาวเย็น พร้อมกับฝนปล่อยๆ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ตรงกับวันพุธ วันนี้กับวันพฤหัส วันที่ห้ากับวันที่หก ห่างกันสิบสามชั่วโมงกับประเทศไทยเราวันนี้ได้มีโอกาสเดินพาเดินพามาชม พามาชมปรากฏการณ์ธรรมชาติ เห็นไหมที่เขานี่เห็นไหม ตรงประตูที่ทางเข้านี่เห็นไหม นี่ไม่มีใครมาทำนะเพราะว่าหิมะมันตกตกเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมลมมันก็มาพัดมันก็จะแบกไปกระทบแล้วมันก็จะไหลออกไปอย่างนี้ ไหลออกไปแบบนี้มันก็จะไหลออกไป อย่างนี้ทางฝั่งนู้นจะได้เห็นแบบถนัดเลย เพราะว่าไม่ได้ย้อนแสง พาออกมาเดินชมตรงหน้าประตู ทางเข้าวัด วันนี้อุณหภูมิติดลบหกองศาหนาวนิดๆมีแดดดีอกดีใจท้องฟ้าปลอดโปร่งนี่ วันนี้พาไปดูที่ว่าหิมะมันตกแล้วเสร็จเรียบร้อยมันก็มีลมลมมันพัดเห็นไหม ทะเลทรายมันก็เหมือนกับทะเลทรายที่เขา ทะเลทรายที่ว่าเป็นทราย พัดทรายมานี่แหละแต่ว่า เปลี่ยนจากทรายเป็นหิมะ <laughs> อันนี้ มันก็จะเป็นจินตนาการแบบนี้นี่เห็นไหม สวยสดงดงาม รูปที่ทรายมาพัดตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะนี่ คือเขา ดันหิมะออกมานอกถนน หิมะตกเมื่อวานนี้นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้เห็นไหม กองทรายที่เขามาดัน ที่ลมมันพัดอ่ะเห็นไหมพัดทรายมา มันก็จะเป็นปรากฏการณ์เหมือนกับ สิ่งมหัศจรรย์น่ะของธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา เจอกับลมเจออะไรมา ตรงนี้มันก็เป็น ไอ้นี่ทางนี่เดินเข้าไปนี้ มันก็จะเป็นแบบลมพัดลมเพ มันก็จะเป็นคลื่นสวยๆแบบนี้ นี่ หิมะที่ลมพัดมาแล้ว ที่เป็นแบบนี้ ตรงนั้นที่เห็นรอยนี่คิดว่าจะเป็นรอยกวาง แถวนี้จะมีกวางเยอะ กวางใหญ่นี่ ตัวนี้แต่ก่อนนี้เขาก็จะปลูกข้าวโพด ไม่ข้าวโพดก็ข้าวถั่วเขียวถั่วเหลือง เขาก็จะเก็บก่อนหิมะจะตก ประมาณเดือนพฤษภานี่เขาก็จะปลูกปลูกวันเดียวเสร็จใช้รถไถปลูก เวลานั้นก็ไม่ได้รดน้ำนะ ฝนก็ตกไปปล่อยไป ไปตามกาลเวลามัน นี่แหละดูดวงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าหรือขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆในต่างประเทศ อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน